ในการจากไปของพี่สาวของคุณแม่นะครับซึ่งพี่สาวคุณแม่นี่ชอบไรอันมาก มาทางนี้ลูก ขยับทางนี้นิดนะ อืม ครับก็ พี่สาวของของคุณแม่ศิริคือคุณแม่ฉลวยวนชมนะครับชื่นชอบไรอันมากแล้วก็คุณแม่ศิริก็ชื่นชอบไรอันมากเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ คุณแม่ฉลวยจากไปก็นะครับยังมีคนที่ สานต่อเจตนารมณ์ที่อยากจะให้ไรอันมาแสดงที่บ้านสักครั้งหนึ่ง นะครับ ทุกคนเงียบนะครับจะถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ทุกคนเงียบนะฮะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอพี่ หายใจได้ครับนะ
เก็บภาพไว้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับคุณแม่ครับ
ปรบมือในการจากไปของพี่สาวของคุณแม่นะครับซึ่งพี่สาวคุณแม่นี่ชอบไรอันมาก มาทางนี้ลูก ขยับทางนี้นิดนะ อืม ครับก็ พี่สาวของของคุณแม่ศิริคือคุณแม่ฉลวยวนชมนะครับชื่นชอบไรอันมากแล้วก็คุณแม่ศิริก็ชื่นชอบไรอันมากเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ คุณแม่ฉลวยจากไปก็นะครับยังมีคนที่ สานต่อเจตนารมณ์ที่อยากจะให้ไรอันมาแสดงที่บ้านสักครั้งหนึ่ง นะครับ ทุกคนเงียบนะครับจะถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ทุกคนเงียบนะฮะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอพี่ หายใจได้ครับนะ
เก็บภาพไว้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับคุณแม่ครับ
ปรบมือในการจากไปของพี่สาวของคุณแม่นะครับซึ่งพี่สาวคุณแม่นี่ชอบไรอันมาก มาทางนี้ลูก ขยับทางนี้นิดนะ อืม ครับก็ พี่สาวของของคุณแม่ศิริคือคุณแม่ฉลวยวันชมนะครับชื่นชอบไรอันมากแล้วก็คุณแม่ศิริก็ชื่นชอบไรอันมากเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ คุณแม่ฉลวยจากไปก็นะครับยังมีคนที่สานต่อเจตนารมณ์ที่อยากจะให้ไรอันมาแสดงที่บ้านสักครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนเงียบนะครับจะถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ทุกคนเงียบนะฮะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอพี่ หายใจได้ครับได้
เก็บภาพไว้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับคุณแม่ครับ